โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาสร้างบ้านเหมือนเดิมครับผม ซึ่งบ้านในวันนี้ครับผมก็จะเป็นบ้าน อ่า Nintendo Switch นั่นเองนะครับผม หลายๆคนก็น่าจะรู้จัก Nintendo Switch เนาะ ก็เป็นเครื่องเกมชนิดหนึ่งนะครับผมก็ไป search เอานะครับ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ไป search หาใน Google เอานะครับผมนะ อ่า ก็ผมก็อัดคลิปต่อจาก อ่า คลิปที่แล้วเลยนะครับผม คลิปที่สร้างบ้านไอ ในน้ำแข็งไปนะครับผม ก็ผมก็อัดต่อกันเลยครับ ผมไม่ได้พักเลยนะตอนนี้ <laughs> เออ เดี๋ยวค่อยมาตัดต่อที่หลังนะครับผม เออ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าครับ ก็บ้าน Nintendo Switch จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเราก็เตรียมของตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม ก็จะมี อ่า บล็อกขนแกะสีฟ้านะครับผม แล้วก็บล็อกขนแกะสีแดง แล้วก็ขนแกะสีดำนะครับ แล้วก็หมวกหนัง แล้วก็ armor stand นะครับผม แล้วก็ อ่า ถังน้ำ อ่า แล้วก็ไอ้ถังอะไรเนี่ย เออ นั่นแหละ ถังที่ใส่น้ำได้นะครับ แล้วก็สีดำ หมึกสีดำนะครับผม แล้วก็กระจกนะครับผม ถามว่ากระจกทำไมมันใสแบบมันล่องเหมือนเหมือนล่องหนได้ครับผม ผมว่าเพราะว่าผมเอ่อลง texture pack กระจกแบบให้มันแบบใสๆเรียบๆอ่ะ เออ ผมคิดว่ากระจก ที่คลิปที่แล้วมันแบบ มันดูลายตา ผมก็เลยลง texture pack นี้เลยแล้วกันนะครับ อาจจะแบบใสๆไปหน่อยก็ เออ ก็ มองให้ออกแล้วกันว่าเป็นกระจกนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมก่อนอื่นก็วางขนบล็อกขนแกะสีดำนะครับผมก็ ไปทางนี้ครับผมหรือว่าทางไหนก็ได้เออนั่นแหละ <laughs> อ่าทางนี้เนี่ย นี่ครับ แล้วก็วางตั้งแต่ตรงนี้ครับ ไปยาวไปสิบสามบล็อกนะครับผมอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับผมแล้วก็ ไปทางนี้ครับแปดบล็อกนะครับผมอันนี้ก็นับจากตรงนี้ครับผมหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ครับอ่าแล้วก็วางยาวไปเลยครับ ก็ ติดกันเลยนะ เนี่ย ถึงตรงนี้เลยครับ ปึ๊บอ่า จากนั้นเนี่ยผมก็อ่า เลือกเอานะผมว่าจะให้ทางไหนเป็นสีฟ้าทางไหนเป็นสีแดงได้หมดครับผมอ่าผมก็จะเอาทางนี้เป็นสีฟ้านะอ่าแล้วก็วางแบบนี้ครับนี่ ก็วางแปดบล็อกนะนี่แล้วก็ เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งครับ นี่อย่างนี้ครับผมแล้วก็เว้นบล็อกตรงนี้ไว้นะอ่าแล้วก็วางนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกวางหกบล็อกครับผมให้เป็นรูปแบบอย่างนี้นะรูปร่างอย่างนี้นะอ่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปวางบล็อกสีแดงกันก่อนนะอ่าแล้วก็ทำตามเหมือนบล็อกสีฟ้าเลย วางเหมือนกันเลย ทำไมสีแดงมันแสบตาจังวะ <laughs> สีแดงมันแสบตาจังวะ อ่ามันสว่างมากโอเคผมลง shader นะไม่เป็นไร โอเคครับก็เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะผมก็เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะอ่าต่อไปครับผมเราก็ ทุบอ่าทุบตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะอ่า แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ครับนี่อย่างนี้เลยนะครับผมอ่า แล้วก็ทุบลงไปอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมผมก็ลืมเตรียมของอีกสองอย่างนะครับผมก็คือ อ่า trapdoor ไม้นะครับผมแล้วก็ อ่าพรมสีดำนะอ่าโอเคครับผมแล้วก็วางขุดลงไปสองบล็อกแล้วใช่ไหมแล้วก็ วาง trapdoor อย่างนี้เลยครับนี่วางไปเลยเนี่ย นี่ครับปึ๊บอ่าโอเคครับผมจากนั้นก็ <coughs> วาง armor stand ตรงบล็อกนี้ครับนี่ นี่ครับวางให้มันตรงๆนะให้หัวมันตรงๆนะอ่าถ้าหัวเอียงเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ครับเออ เดี๋ยวต้องวางปึ๊บหัวตรงๆนะ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยฮะ แล้วจากนั้นครับผมก็ เราจะมาย้อมสี หมวกกันนะก็เอาน้ำใส่ถังอันนี้แล้วก็เอาสีดำผสมครับแล้วก็เอาหมวกปึ๊บแค่นี้ครับนี่แค่นี้เองนะ โอเคครับต่อจากนั้นนะครับผมก็ เอาหมวกไปใส่ที่ Armor Stand ได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้อ่าก็จะดูเหมือนปุ่มใช่ไหมล่ะนะครับผม เออ โอเคตรงนี้ไปก่อน แล้วผมก็ใส่หมวกเรียบร้อย <laughs> เออไม่เป็นไรครับผม โอเคต่อไปครับผมเราก็วางพรมตรงนี้ครับนี่ตรงบล็อกนี้นะปึ๊บนี่ตรงนี้ครับอ่าอย่างนี้เลยนะครับผมโอเค โอเคครับผมก็ลืมเตรียมของอีกสองอย่างเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมอีกแล้วนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมเออผมลืมไง นะครับผมแล้วก็วางบล็อกเอ่อต่อขึ้นมาสองบล็อกนะครับผมวางตรงกลางนะอ่า แล้วก็ทำงี้ครับนี่ทำสีอ่ะ ฟาก What โอเคครับแล้วก็เราก็วางสี่มุมอย่างนี้เลยนะนี่อย่างนี้ครับนี่เป็นเครื่องหมายบวกนะอ่าแล้วเราก็เตรียมเอ่อบล็อก redstone แล้วก็ piston มาครับอ่าก็จะแบบอ่า piston ก็ต่อขึ้นมาสองบล็อกก็ได้อ่าแล้วก็ทำทำเหมือนกันครับอ่าทำเหมือนกัน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้วางแล้ว แล้วก็ วาง piston ให้มันแบบหันลงอย่างนี้นะอ่า ทำไงก็ได้ให้ piston มันหันลงอ่ะเออแล้วก็ทุบข้างบนไปก็ได้เออทุบไปไม่ต้องก็ได้หรอกทุบไปเลยนี่ แล้วก็ทุบตรงกลางออกครับสองบล็อกแค่นี้ครับนี่ แล้วเราก็ วางบล็อก redstone ไปเลยอย่างนี้ครับปึ๊บ อ่าตรงกลางนะแล้วมันก็จะดันลงไปครับแล้วก็วางบล็อกเพิ่มอีกนะเพื่อดันลงไปอีกเออ วางบล็อกอะไรก็ได้เออ บล็อก redstone นี่แหละง่ายดี วางไปฮึบ นี่ครับมันก็จะลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ <coughs> มันก็จะกลายเป็นปุ่มแล้วครับ ตอนนี้เสียงผมแหบเหมือนเดิมนะ <laughs> เออ ไม่ได้พักเลยเนี่ย ต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ย เออ ต่อไปครับผมนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทุบพรมออกก่อนนะ ต่อไปครับเราก็วางอ่า บล็อก ตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ วางอย่างนี้นะ แล้วก็ พิสตันดันมันเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็จะดัน หัวอันนี้เข้ามาครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ ทำ ทำทุกอันเลยครับ ทำรอบๆเลย อันนี้ก็ปึ๊บ เฮ้ย ผิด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  อ่า ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็ อ่ะ วางไปอีกนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ดันเข้ามา มันก็จะปุ่มก็จะชิดกันอย่างนี้นะครับผมนะ แล้วก็เอาพรมมาวางครับ พรมมาวางเลย ปึ๊บ อย่างนี้ครับผม เราก็จะได้ปุ่มกดด้านนี้แล้วนะครับผม ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเราจะเอาพรมสีดำเนี่ยมาไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาปุ่มเนี่ยไว้ข้างบนนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวผมทำเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวเอามา เอามาให้ดูนะครับผม โอเค โอเคครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เห็นไหม ก็แค่สลับปุ่มแค่นี้เองนะครับผม อ่า ก็ง่ายๆนะครับผม ต่อไปครับผมก็ ขุด ขุดบล็อกลงไปเลยครับผม เอ่อ ก็ตามใจท่านผู้ชมเลยนะว่าจะเอากี่บล็อกครับผม ผมก็จะเอา สี่บล็อกแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ ก็มา แล้วก็ผมก็ขุดลงไปห้าบล็อกนะผม เพราะว่า จริงๆผมจะขุดสี่บล็อกกันเลยครับ เพราะว่า แต่ผมขุดห้าบล็อกเพราะว่า อ่า ผมจะวางพื้นนะผม
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
ภาษาไทยผมเป็นอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ช่างมันเถอะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปก็เดี๋ยวผมจะทำบันไดนะ อ่า แล้วก็ทุบ แล้วแต่เลย จะทุบตรงไหนก็ทุบไปนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เลย แต่ผมจะทำตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเค เดี๋ยวผมวางพื้นก่อนนะ พื้นผมจะเอาเป็น อ่า ไม้ ไม้อะไรดี ไม้อันนี้แล้วกันนะครับผม นี่ นี่อันนี้แล้วกัน อ่ะ ผมก็จะตกแต่งเป็นตัวอย่างนะ ก็ตามใจท่านผู้ชมครับ จะเอาไม้อะไรก็เอาไปนะครับผม ผมก็จะตกแต่งเป็นตัวอย่าง นะครับ นี่ก็ เออ ไม้ไหนก็ได้ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า ตรงนี้ด้วย อ่ะ โอเคครับผม ก็วางอันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปครับผมนะ ขาดไม่ได้เลยคือกระจกนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราจะวางกระจกกันเลย นี่ กระจกผมก็ใสใช้ได้เลยครับนี่ <laughs> โคตรใสเลยอ่ะ เออ ใสโคตร ดู ดูมันใสขนาดไหน ดูดิ <laughs> เอ้ย เหมือน เหมือน เหมือนไม่มีกระจกอ่ะ <laughs> นะครับ เหมือนไม่มีกระจกอ่ะ ดูดิ ปึ๊บ ก็วางไปครับนี่ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ ผม เรา
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
โอเค ตอนนี้เราก็วางกระจกเสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ อ่า โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออ บ้านก็ง่ายๆ เรียบๆ ง่ายๆนะ อ่า ต่อไปก็ ผมจะทำการ อ่า ตกแต่งเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมตกแต่งเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผม ไป ตกแต่งกันเลยครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ครับผมผมก็จัดการแบบตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในแล้วกันนะครับ อ่า ก็ ผมก็ตกแต่งอะไรไม่ค่อยสวยมากอ่ะเออ อันนี้ก็เข้ามาก็จะเป็นไฟนะผมเพราะว่า มันมืดเกินนะ ผมก็เลยติดไฟไว้ตรงนี้ซะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูนะครับผม อันนี้ผมก็ตกแต่งให้มันแบบ เออ มีน้ำตกเล็กๆนะครับผม แล้วก็มีต้น อ้อยนะ อันนี้ก็เอ่อพวกนี้ครับ อ่ะดูเอาแล้วกันเนี่ย อันนี้ก็กำลังปิ้งย่างอยู่ นะครับ ก็รูปภาพมีสามรูปนะ กล่องก็ตรงนี้ครับ อ่า นี่ก็มีกล่อง อันนี้ก็กล่อง นี่ก็ปรุงยาครับผม ก็ บ้านดิน ดินดิน บ้านดินเลย บ้าน Nintendo Switch ของเรานะผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด ก็ ก็เรียน ลิ้นพัน
One hour later.
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็คงมีแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วถ้าอยากให้มีคลิปหน้าอีกก็ อย่าลืมกดติดตามเยอะๆเลยนะครับ ก็ให้ถึง สองพัน นะ ให้ถึง สองพัน ไปเลยใกล้ถึงแล้วเนี่ย นะครับผมโอเค ถ้าอยากให้สร้างบ้านอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็จะมาสร้างให้ดูนะครับ อ่าก็อาจจะแบบสร้างไม่สวยไม่เก่งอะไรก็อย่าว่ากันแล้วกัน เออ ก็ขอมาไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย